สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับที่ผ่านเข้ามาทุกท่านนะครับเคยสงสัยไหมครับว่าการจะเป็นเสาหลักได้กับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั้นมันจะต้องมีวิธีหรือจะต้องทำยังไงกันบ้างถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะครับเรามาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในการ์ตูนเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับมันจะมี2ฝั่งหลักๆเลยฝั่งแรกนะครับก็คือฝั่งอสูรฝั่งที่2นะครับก็คือหน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็2ฝั่งนะครับถูกแบ่งเป็นหลักๆเลยแน่นอนแหละครับว่าฝั่งพระเอกนะครับก็ต้องเป็นอสูรอยู่แล้วไม่ใช่ฝั่งพระเอกนะครับก็คือเป็นหน่วยพิฆาตอสูรนะครับแต่ก็มีติดสอยห้อยตามนะครับน้องของเขาอย่างเนซุโกะนะครับที่เป็นอสูรเนี่ยตามมาด้วยนะครับเพราะว่าเขามีเป้าหมายในการต้องการให้เนซุโกะนะครับกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งโอเคครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับก็คงจะพอรู้หลักๆแล้วนะครับว่ามันมี2ฝั่งนะฮะผมขอแนะนำฝั่งอสูรก่อนละกันสำหรับฝั่งอสูรนะครับจะมีมูซันนะครับเป็นบอสใหญ่เลยนะครับที่ให้กำเนิดอสูรต่างๆนะครับซึ่งมูซันก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วเท่าที่เรื่องเนี่ยเคยปรากฏมาซึ่งแน่นอนแหละว่าความโหดร้ายของอสูรนะครับเจ้าพวกนี้เนี่ยมันมีพลังวังชานะครับที่เยอะกว่ามนุษย์ปกติอยู่แล้วมันดื่มมันกินเลือดมนุษย์นะครับและแน่นอนแหละว่าเมื่อมนุษย์นะครับบางท่านนะครับที่ได้รับเลือดของมันไปแล้วนะครับก็จะกลายเป็นอสูรเหมือนพวกมันเรียกได้ว่าฝั่งมนุษย์เนี่ยก็ค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะถ้าไม่มีการต่อต้านจึงทำให้นะครับเกิดหน่วยพิฆาตอสูรขึ้นมาหน่วยพิฆาตอสูรก็ตามชื่อเลยแหละครับว่ามาเพื่อพิฆาตอสูรเลยนะครับเป็นหน่วยต่อต้านนะครับในการฆ่าฟันในการล้มล้างนะครับอสูรนะครับที่จะมากลืนกินมนุษย์ซึ่งฝั่งอสูรนะครับก็จะมีอสูรระดับรากหญ้านะครับที่ไม่ได้เก่งมากมายสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นอันว่าเหนือกว่ามนุษย์นะครับแล้วก็จะมีฝั่งอสูรนะครับที่แบบโคตรจะเทพเลยนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกำแพงชั้นหนาเลยนะครับที่พวกพระเอกนะครับจะต้องฝ่าฟันและจะต้องฆ่าให้ได้ซึ่งหน่วยพิฆาตอสูรนะครับก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดเลยแต่ว่าที่มันจุดสูงสุดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นในการที่จะได้เป็นเสาหลักนะครับของหน่วยพิฆาตอสูรซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่เป็นเสาหลักได้แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสุดยอดในความเทพความเก่งแล้วนะครับถ้าเทียบกับพวกพระเอกแล้วในตอนนี้แล้วก็มันก็ยังห่างชั้นกันอยู่แหละนะก่อนจะคิดไปไกลนะครับว่าจะเป็นเสาหลักได้หรือเปล่านะครับต้องคิดก่อนแหละครับว่าจะเข้าหน่วยพิฆาตอสูรได้ยังไงเพราะหน่วยนี้นะครับไม่ใช่การเกณฑ์ทหารนะครับที่ไปจับใบดำใบแดงและจะสามารถเป็นได้คุณจะต้องมีความเก่งความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ไปทดสอบนะครับซึ่งการทดสอบนี้ไม่ใช่ว่าตาสีตาสาตานูตานาตาหมาตาหมีนะครับจะสามารถเข้าได้ถ้าคุณเนี่ยไม่เฉงเพียงพอและคงจะมีประโยคคำถามว่าและต้องเฉงประมาณไหนล่ะถึงจะเข้าหน่วยนี้ได้จะเป็นคนคูเฉงเฉงในหน่วยนี้เนี่ยจะต้องมีวิธีการใดบ้างอย่างแรกเลยนะครับก็ไปสมัครก่อนเลยแต่ว่าก่อนสมัครนะครับคุณต้องฝึกก่อนอย่างพระเอกของเรื่องนะครับอย่างทันจิโร่นะครับก็ฝึกเป็นแรมปีเลยนะครับกว่าจะเป็นได้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โห การฝึกของพี่แกนะครับสุดโหดหินมากเลยนะครับซึ่งก็สามารถไปรับชมได้ในอนิเมะนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งขึ้นลงเขานะครับหรือโดนกับดักมากมายนะครับหรือก่อนที่เขานะครับจะเข้าหน่วยนี้ได้นะครับเขาจะต้องทดสอบกับอาจารย์เขาก่อนโดยการที่ฟันหินให้ขาดหินที่ว่าเนี่ยไม่ใช่หินลูกเล็กๆนะครับหินเนี่ยใหญ่เท่าบ้านเลยแหละมันเบิ่มเลยนะหินอันนี้ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพระเอกนะครับก็ฟันขาดได้แต่กว่าจะขาดได้เรียกได้ว่าคุยกับผีอยู่ตั้งนานเลยนะเมื่อคุณคิดว่าตัวเองเนี่ยเฉงเพียงพอแล้วแล้วก็ไปสมัครเลยนะครับซึ่งการสมัครครั้งนี้เขาเรียกว่า Final Selection นะครับหรือว่าเป็นการคัดเลือกคนที่จะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรซึ่งกฎง่ายๆเลยนะครับในการที่จะเข้าหน่วยนี้ได้เลยเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เพียงแค่นะครับไปอยู่ที่หุบเขาเขาหนึ่งและมีอสูรเต็มเขานี่เลยนะซึ่งคุณนะครับจะต้องใช้ชีวิตอยู่ให้รอดให้ได้นะครับ7วัน7คืนคือ มันเหมือนจะง่ายใช่ไหมแต่อย่าลืมนะครับว่า7วัน7คืนนะครับอาหารก็ไม่มีก็ต้องหากินเอง อีกทั้งนะครับมีปีศาจนะครับหรือว่าอสูรเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย ถ้าคุณไม่เฉงเพียงพอเนี่ยเรียกได้ว่าได้ตายคาป่านะครับตั้งแต่วันแรกเลยด้วยซ้ำซึ่งแน่นอนแหละว่าหากคุณไม่ตายนะครับภายใน 7 วัน 7 คืน คุณก็คือหน่วยพิฆาตอสูรแล้ว และแน่นอนแหละว่ามันก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เยอะมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่ไอเดียการตั้งชื่อเนี่ยแม่งไม่เยอะเลย ซึ่งยศนะครับมันจะมีทั้งหมด 10 ขั้นด้วยกัน และความไม่ create ชื่อของพี่แกเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเลยว่ามันมีชื่ออะไรกันบ้างสำหรับยศที่ต่ำที่สุดในเรื่องเลยนะครับก็คือมิซึโนโตะนะครับพอเป็นมิซึโนโตะเสร็จแล้วนะครับก็เป็นมิซึโนเอะต่อพอเป็นมิซึโนเอะต่อนะครับทีนี้แหละความ create ชื่อนะครับก็จะน้อยนิดแล้วมาต่อที่ขั้นที่3นะครับก็คือคาโนโตะนะครับแล้วก็ต่อที่ขั้นที่ 4 เลยคาโนเอะนะครับเห็นไหมมันเริ่มไม่ create แล้วและต่อที่ขั้นที่5นะครับซิจิโนโตะนะครับแล้วต่อด้วยขั้นที่6นะครับซิจิโนเอะต่อด้วยขั้นที่7นะครับฮิโนโตะนะครับแล้วก็ 8 แน่นอนแหละครับว่าก็ต้องฮิโนเอะต่อและต่อด้วยขั้นที่9นะครับก็คือคิโนโตะนะครับแล้วก็ขั้นที่ 10 เลยก็คือเป็นคิโนเอะนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าใครๆนะครับก็อยากจะเป็น ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการจะเป็นเสาหลักได้นะครับไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นก็เป็นนะครับหรือว่ามีผลงานนะครับที่ประจักษ์ต่อทุกคนแล้ว แต่ถ้าผู้เลือกนะครับไม่โดนใจไม่ถูกใจคิดว่าฝีมือยังไม่ถึงขั้นพอ ก็ยังไม่สามารถนะครับที่จะขึ้นไปได้แต่จริงๆ แล้วมันก็มีสิ่งหนึ่งนะครับที่เคยได้บอกไว้แหละครับว่าหากจะขึ้นเป็นเสาหลักนะครับก็ต้องฆ่าอสูรจันทราได้ 1 คนนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นข้างแรมหรือข้างไข่ข้างไข่ไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าต้องฆ่าให้ได้ละกัน หรือไม่นะครับก็ใช้วิธีทางลัดอีกอันหนึ่งนะครับก็คือสามารถฆ่าอสูรได้ 50 ตัวนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่า 50 ตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานะครับมันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ยากมากๆ หากไม่ได้มีฝีมือจริง ๆ จะมาลักกงลักไก่นะครับในการที่จะขึ้นเป็นเสาหลักได้ ก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากน่าดู ซึ่งในเรื่องนะครับมันก็มีเสาหลักอยู่ทั้งหมด 9 เสาหลักด้วยกัน ซึ่งแน่นอนแหละว่า 9 ก็คือ 9 นะ ไม่ได้แบบว่าจะเพิ่มมาเป็น 10 11 12 ได้นะ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าก็ต้องรอให้ตำแหน่งว่างนะครับถึงจะสามารถเป็นได้ หลายคนก็คงจะสงสัยว่าโอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็ต้องรอให้เสาหลักตายเลยใช่ไหมเนี่ยถึงตำแหน่งจะว่าง มันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับตายก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับคุณอยากให้เขาตายก็ได้ หรือวิธีหนึ่งนะครับเสาหลักนะครับมันสามารถเกษียณตัวเองได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อเสาหลักเกษียณไปเขาก็ต้องหาเสาหลักคนใหม่นะครับมาแทนที่นะครับคือมันมี 2 วิธีในการคัดเลือกนะครับก็เป็นอันว่าเอาให้ถึงยศสูงสุดก่อนแล้วกันเนาะก่อนจะคิดถึงเสาหลักนะครับว่าจะเป็นได้ยังไง ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนนะครับก็คงจะพอเข้าใจกันมาบ้างแล้วแหละครับว่าเสาหลักในเรื่องนี้นะครับหากจะเป็นแล้วเนี่ยจะต้องเป็นยังไงนะครับก็ถือว่ายากไหมสำหรับผมมันก็บอกว่ายากนะแต่ถ้าเก่งจริงๆมันก็ไม่ยากนั่นแหละอย่างที่ผมได้พูดไปแต่แน่นอนแหละครับว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าพระเอกในเรื่องนะครับอย่างทันจิโร่เนี่ยเขาอยากจะเป็นเสาหลักหรือเปล่าเพราะอย่าลืมนะครับว่าจุดประสงค์แรกของเขาเขาไม่ได้ต้องการนะครับจะมาใฝ่หาชื่อเสียงเงินทองนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในการที่จะเป็นหน่วยพิฆาตอสูรเพราะจุดประสงค์หลักของเขาที่เขาอยากจะเป็นก็คือเขาต้องการช่วยเหลือน้องสาวเขานะครับให้กลับกลายนะครับมาเป็นมนุษย์ปกติได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดใหญ่ใจความหลักนะครับที่เขาอยากจะเป็นมากกว่าซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากเนซุโกะนะครับน้องสาวสุดน่ารักฟุ้งฟิงนะครับที่ใครหลายๆคนชอบเนี่ยสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ปกติได้แล้วล่ะก็นะครับผมเชื่อว่าพระเอกของเรื่องนะครับก็คงจะดีใจมากกว่านะครับการที่เขาเนี่ยจะได้เป็นเสาหลักแต่แน่นอนแหละว่าในอนาคตนะครับเรื่องราวของเรื่องเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถบอกได้แหละครับว่าความคิดหรืออะไรของพระเอกนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนแหละว่าอนิเมะนะครับมันจบซีซั่น1ไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีมูฟวี่มาใช่ไหมครับแน่นอนแหละว่าทุกคนก็สามารถไปรับชมกันได้แต่ก็ถือได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแนะนำเลยถ้าใครนะครับอยากจะรับชมไปรับชมเลยครับคุณยังดูตอนนี้ไม่สายนะครับหรือใครที่รับชมกันแล้วนะครับก็ขอขอบคุณและกันที่ดูมาถึงตรงนี้ถ้าดูมาถึงตรงนี้เนี่ยแปลว่าดูกันอย่างด้วยความสนุกความมันอย่างแน่นอนก็ขอรับประกันได้เลยแหละครับว่าเพื่อนๆนะครับก็คงจะถูกใจนะครับเพลงของเรื่องอย่างทันจิโร่หรือว่าแก๊งเพื่อนๆของเขาหรือจะเป็นนะครับเนซุโกะนะครับน้องสาวสุดน่ารักนะครับของทันจิโร่คือพวกเนี้ยมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะครับบวกกับเนื้อเรื่องเพลงแล้วก็ภาพอนิเมะก็สวยมากๆหากคุณเสพอนิเมะแล้วชอบนะครับไปตามมังงะต่อนะครับตรงนี้ก็สนุกเหมือนกันนะครับเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีแล้วก็มันมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะไปลองรับชมกันดูเนาะโอเคละกันใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับช่องผมนะครับก็จะทำการ์ตูนที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่เคยได้รับคำสัญญาไว้ก่อนหน้านี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ช่องสำรองผมนะครับก็สามารถไปกดติดตามได้ขอขอบคุณจริงๆที่ติดตามกันมาถึงทุกวันนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ